สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ผมนายเทพทัศน์เพชรสีทอง
ผมนายวิรนกล่องด้วงครับ กระผมนายมังกรยันทบุรีครับ ครับสำหรับวันนี้กลุ่มพวกผมจะพาเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่เคยขึ้น บี ที เอส หรือไม่กล้าขึ้น บี ที เอส พวกผมสามคนจะพาเพื่อนๆ ไปซื้อตั๋วและนั่ง บี ที เอส ไป แบริ่งด้วยกันครับ Let's go!
การซื้อบัตรสำหรับเข้า บี ที เอส แบบง่ายๆ มีด้วยกัน สอง วิธี คือการนำเงินสดไปหน้าเคาน์เตอร์ แล้วบอกถึงสถานที่ที่ต้องการจะไป แล้วเราจะได้บัตรผ่านมา ส่วนวิธีที่ สอง คือการจ่ายโดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ตู้อัตโนมัติบริเวณทางเข้า ซึ่งสามารถทำตามในคลิปได้เลย เมื่อเราได้บัตรผ่านมาแล้ว ให้เอาบัตรผ่านไปแตะค้างไว้สักครู่ที่ด้านบนวงกลมที่ประตูอัตโนมัติ จนกว่าจะมีเสียงสัญญาณดัง แล้วเดินผ่านไปได้เลย เราควรสังเกตป้ายว่าสถานีต่อไปเป็นเส้นทางที่เราจะไปหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ให้ไปขึ้นอีกฝั่ง เมื่อเราลงมาจากรถไฟฟ้าแล้ว ให้ดูว่าเราควรออกทางออกไหน และเดินไปที่ประตูอัตโนมัติ เมื่อถึงประตูอัตโนมัติแล้ว ให้สอดบัตรเข้าทางช่องเล็กๆ ตามคลิปได้เลย
สวัสดีครับ
เราก็ได้เดินทางมาถึง บี ที เอส Bearing นะครับ เราได้ลงมาแล้วอยู่ที่ตลาดต้นไทร ก็มากินข้าวกัน ก็งานกลุ่มของผมสำหรับการแนะนำการขึ้น บี ที เอส ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ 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 ครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย